สวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้เรากำลังอยู่ช่องฮูดังแป Channel ครับและได้ยินแบบที่จะให้เราจำลองการเป็นโจรนะครับจำลองการเป็นโจร นี่ก็คือเพื่อนของเรา โอเค เดินมาตรงนี้ โอเคเพื่อน ได้เลย โอเค ไปกดไหนเนี่ย ไปไงทุกคนอ๋อ สวัสดี ส่งเงินมาหมดถ้าไม่อยากต่อย <laughs> เราได้ไปแล้ว โอ้ my god วิ่งวิ่ง วิ่งนี่แน่ ส่งเงินมาให้หมดถ้าไม่อยากต่อย <laughs> โอ้ my god ปล้นเงิน ปล้นเงินสุดอีพิกทุกคน ว้าว นี่ปล้นเงิน อ่ะพวกนี้ทำไมปล้นไม่ได้ มาดิเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่อยากเสีย มาเลยมาเลยอันนี้ทำไมตีไม่ได้ หรือว่าเป็นคน น่าจะไม่ใช่นะครับ ส่งกันมาให้หมดเลยนี่ ทุกคนเราได้ไปแล้ว เราได้ไปแล้วทุกคน ชืบเอามาขาย โอเค easy โอ้นี่ก็คือบ้านของเราอย่างกันละ ทำไมบ้านของเรามันดูรกจังเลย มันดูเก่าแก่จังเลยทุกคน โอ้บ้าน โอ้ไหนดูสิกระเป๋า นี่ซื้อกระเป๋า ซื้อกระเป๋า โอ้โหเก็บเงินได้เยอะขึ้น นี่คืออะไร แปลงบ้านเหรอ อันนี้คือตัวบวกอะ โอเคบวก นี่บวกความเร็ว โอเคเราจะบวกความเร็ว บวกความเร็วในการวิ่ง บวกความเร็วในการวิ่งแล้วก็ไปปล้นต่อทุกคน ส่งกันมาให้หมดเลยนี้ นี่ส่งกันมา ส่งกันมาเดี๋ยวนี้เลย เอาเงินมา เอาเงินมาให้ฉัน เอาเงินมาเดี๋ยวนี้เลย เอาเงินมา เอาเงินมาเดี๋ยวนี้ฉันต้องการเงิน ฉันต้องการเงินเอาไปซื้อของ เอาเงินมาเดี๋ยวนี้ ทำให้อยากโดนปล้นมากกว่าเดิม แล้วอุปกรณ์พวกนี้มันทำมันใช้ยังไงทุกคน อ่าเอานี่มา นี่ เอาได้มาละ เอาไปฟาดหัวคนละ มันนี่เลย เอาเงินมาดีนี้ ถ้าไม่อยากโดนปล้นนะ เอาเงินมาให้ฉัน เอาเงินมาให้ฉัน นี่นะ นี่นะ นี่ นี่ทุบตีคน ทุบตีคน นี่ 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 นี่ทุบตีคน มานี่เลย มานี่ มานี่เดี๋ยวนี้ มา อย่าไปไหน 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 ฉันต้องการเงิน ฉันต้องการเงิน ส่งเงินมาให้หมด ส่งเงินมาให้หมดเดี๋ยวนี้ อู้ได้เงินเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาเงินมา เอาเงินมา <laughs> โดนปล้นสองคนภายในครั้งเดียว โอ้ ขาย อู้ดีกันนะครับเนี่ย แบบนี้ก็ดี ใช้ได้ทุกคน นี่ซื้อค้อนไปฟาดหัวคน ทุบตีคนนะครับ เอาเงินมา เราต้องการคนที่มีเลือดนะครับ คนที่มีเลือดอยู่ข้างบนมันจะได้เงิน จะได้เงินเยอะ โอ้ทุบตี ทุบตี โอ้ my god ทุบตี เอาเงินมาในนี้ จำลองการเป็นโจร นี่ นี่ เออ ขโมย ขโมย ทุกคนขโมย โอ้ ขโมย ขโมย ทุกคน ขโมยเลย รีบขโมย รีบขโมยโดยด่วน รีบขโมยเร็ว เอานี่ โอ้ โอ้ไม่ เราตัวจับแล้วเนี่ย ไม่นะ อันนี้เวลาจำกัดนี่เอง เราโดนจับทุกคน โดนจับแล้ว โอเค เราจะปล้นใหม่ เรารู้ละว่าถ้าเวลาหมดจะเป็นไง นี่ นี่ นี่เอาของมีค่าก่อน เอาของมีค่า โทรศัพท์ เพชร แล้วก็กระเป๋าตังค์ใช่ไหมเนี่ย โอเค เอาดี ฟัง ทีวี ชิบชิบเอาไว้ เอาไว้ โอเค โอเค ทันเวลา ทันเวลาพอดี ทันเวลา เกือบไม่รอดแล้วเชียว เกือบโดนตำรวจจับ โอ้ my god เกือบโดนตำรวจจับแล้ว วิธีการฟาร์มเป็นอย่างนี้นี่เองทุกคน กายเพื่อน ฉันจะปล้นปล้นบ้านคนมาด้วย โอ้โห ได้เงินอย่างเยอะทุกคน ไงซื้อกระเป๋า ซื้อกระเป๋ามา แล้วก็มีระเบิดด้วย เราจะมาซื้อระเบิดที่ราคาแพงที่สุดกัน ก่อนอื่นเราไปเราต้องไปปล้นบ้าน นี่ แล้วก็นี่ด้วย แล้วก็นี่ ขโมย ขโมย โอ้ my god ขโมย ขโมยของ รีบขโมยของโดยด่วน รีบขโมยของ รีบขโมยของเร็วทุกคน รีบขโมยของ รีบขโมยของแล้วก็รีบออกไป โอเค เราได้เงินมาแล้ว แต่ว่าเราก็อยากจะปล้นต่อ นี่ทุบ ทุบ ทุบเลย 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 แล้วต้อง ทุบตู้ เอ ที เอ็ม ทุบตู้ เอ ที เอ็ม ได้เงินมาแล้ว อะไรเงี้ย ต้องการระเบิดอ่ะ โอเค ต้องการระเบิด ไม่เป็นไร ต้องไปอันนี้ก่อน นี่ ก็นี่ด้วย นี่ขโมยของ ขโมยของ นี่ขโมยของเร็วด่วน โดยด่วน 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 โดยด่วนทุกคน ขโมยทีวีด้วย ขโมยทีวี ขโมยทีวี ขโมยทีวีไปทันแล้วทุกคน รีบออกมา โอเค เราได้ของ ทำไมพวกนี้ทำไมไปไม่ได้ ทำไมบ้านนี้ไปไม่ได้ทุกคน ช่างมันเถอะ เราจะไปขโมยของต่อ ชีพสะดอกกรอน นี่ นี่นะ ชืบ ขโมยของ เอาทีวีไปด้วย เอา เอา เอาไปตา โอ้ ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เลยเนี่ย ต้องเอาไปขายก่อนนะครับ กระเป๋าใกล้จะเต็มแล้ว เราไปทีวีไม่ได้ทุกคน โอเค เรามาขายละ อีกแค่นิดเดียวแล้วคน เอาเงินมาทีนี้ เงินมา ฉันจะปล้น เงินมา โอเค ได้ละ เราได้เงินแล้วทุกคน เราได้เงินมาแล้ว นี่ แล้วก็ซื้อระเบิด ใช่ระเบิดไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร แต่ผมอยากเอาไประเบิดเนี่ย อยากเอาไประเบิด อยากเอาไประเบิดจังเลย ระเบิดได้ไหม นี่พังตู้ เอ ที เอ็ม นี่นะ ขโมยของ ได้เวลาขโมยของ นี่ นี่ด้วย โอ้โอ้ โดน โดนสตัน โดนสตัน โดนสตันทุกคน โดนสตันจะได้ โอ้โห เอาโทรทัศน์ โอเค เอาโทรทัศน์ไปละ เออ ไปดีกว่า ไปดีกว่า ผมอยากเข้าไปดีๆอ่ะเข้าไปไง เข้าไปยังไงทุกคน โอ้โห เข้าไปไงก็ไม่รู้ อ๋อ หรือว่าเราต้องมีที่สตออันนั้นก่อน สตอกอที่ดีขึ้นยิ่งขึ้น ไม่ใช่ว่าใช้ระเบิด เดี๋ยวเราจะเอาของขายกัน ชิป แล้วก็ยังไง ซื้อนี้ น่าจะใช้ได้คุณ น่าจะใช้ได้ เข้าไม่ได้อะ แล้วทำไมเพื่อนเข้าไปได้อะ โอ้โห ไม่ใช่ละทุกคน ไม่ใช่ละ ทำไมเพื่อนเข้าไปได้อะ อยากเข้าไปได้บ้างจัง ผมรู้แล้วทุกคนว่าทำไงให้เราสามารถปล้นได้นานขึ้น เราต้องอัปเกรดนี่ ระยะเวลา นี่เราอัปเกรดระยะเวลานะครับ โอเค เราจะไปลองดูกัน ไปปล้นบ้าน อยากรู้จังเลยว่ามันจะนานขึ้นไหม อยากรู้จังเลยว่าจะนานขึ้นไหม มันต้องนานขึ้นอย่างแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้น อ่า อันนี้ต้องรอกันละ รอเวลา ชีฟ ชีฟ นี่สะดอกก่อนแล้วละยังไงนานขึ้นทุกคน มันนานขึ้น มันนานขึ้นทุกคน โอ้ อย่างนี้สบายเบือเลย สบายเบือ easy easy โอ้ ภาพวาด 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 แล้วก็อะไรไม่รู้ เราจะปล้นไปหมดเลยไหมเนี่ย ปล้นไปหมดเลย เราจะปล้นไปหมดเลยทุกคน โอ้ โดน stun โดน stun โดน stun ทุกคน ผมโดน stun ชีฟ ขโมย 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 โอ้ไม่ก็กระเป๋าเต็ม กระเป๋าเต็ม โอ้โดน stun อีกแล้ว โอ้โดน stun อืดมากเลย โอเค เราได้ไปละ เดี๋ยวเราจะเอาเงินไปซื้อกระเป๋ากันนะครับ เพราะกระเป๋านี่มันกระจอกง่อยๆเกินไป นี่มันคืออะไรทุกคน หน้ากากเหรอ เออไม่ก็หน้ากาก หน้ากาก โอ้ โอ้ หน้ากาก มันราคาเท่าไหร่ทุกคน ชื่อราคาแพงสุดคือหนึ่งหมื่น คูณหนึ่ง อ๋อ ชุดตะกาย ชุดตะกายนี่เอง นี่ ชุดเราโคตรเท่เลยทุกคน ชุดเราอยากเท่เลย โอ้โห ใช้หมื่นหนึ่งเลยเหรอ อันนี้สองพัน นี่สุ่มไปเลย ได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้ ได้โจร โจรมือดีคนหนึ่ง ไหนดูซิว่าอยู่ไหน นี่เราได้โจรมือดีมาแล้ว เนี่ยโจรมือดีของเรา กระเป๋าต่อไปห้าพันโอเค เมื่อกี้เราซื้อสิ่งของจนเงินหมดละ ไหนละโจรมือดีของเรา โจรมือดีของเราหายไปไหน อ๋อมาแล้ว ไปกันดีกว่า เราจะไปปล้นบ้านกัน นี่ แล้วก็นี่ด้วย แล้วก็นี่ โอเค ปล้นบ้าน ปล้นบ้าน อ๋อ มันช่วยเราปล้นนะครับ มันจะช่วยเราปล้น ก็ดีอยู่ทุกคน ใช้ได้อยู่ เราจะไม่ได้ปล้นเยอะ จะไม่ได้ปล้นเยอะนะครับ ทำไมนายไม่ปล้นล่ะเจ้าเด็กน้อย เฮ้ย ทำไมนายไม่ปล้น ให้แต่มองฟรีหาเจที่ปล้น เราคือโจร โจร เฮ้อ เราคือโจรที่โหดมากเลย กลับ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  กลับ เออ เออ อืดมากเลยทุกคน อืดมาก โอเค เราจะกลับไปขายกัน ตามไปแล้วโจร จะโจรน้อย ตามข้ามา โอเค เราได้เงินมาละ แล้วเราก็จะมา นี่ โอ้โห โอเค เราจะอัปเกรดนี่ด้วยนะครับ อัปเกรดนี้ นี่ตันเลย เอาตันเลยทุกคน ความไวในการ ความไวในการเก็บนะครับ นี่ปล้นบ้านหลังนี้ปล้นบ้านเหมือนเดิม เอาบ้านหลังนี้บ้านหลังเดิมนะครับ นี่ได้ละ โอ้ my god โดนสตันอีกละ โดนสตัน โดนสตัน สตันอีกแล้วทุกคน โอ้ my god โอเค ทีวี ทีวี เราต้องเอาแว่นตาก่อน ทำไมแว่นตามันอืดจังเลยเนี่ย ชืบแต่แว่นตามาละ รีบปล้น รีบปล้น เราต้องรีบปล้นนะครับ เราต้องรีบปล้น รีบปล้นโดยเร็ว อาชีห้องนี้มันอืดมากเลยทุกคน ห้องนี้มันอืดสุดๆไปเลย อืดจัดๆ โอเค เราปล้นเสร็จละ เราจะไปเอาไปขายกัน เนี่ยเราได้มาเยอะอยู่นะทุกคน ได้มาเยอะอยู่ นี่ เงินอย่างเยอะเลย เดี๋ยวเอามาซื้อกระเป๋า เอามาซื้อกระเป๋า แล้วก็อัปเกรดลูกน้องของเราด้วย หรือว่าไม่อัปเกรดดี หาซื้อตัวใหม่ดีกว่า ซื้อเลย โอ้โห ได้ตัวใหม่มาละ ตัวอะไรไม่รู้ อ๋อ แล้วได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ สุ่มอีกเลย โอ้โห ได้ตัวเดิม มา ใส่ ใส่เลย แล้วก็ใส่ตัว เอาใส่ได้แค่สองตัวเหรอ โอเค ไม่เป็นไร นี่อัปเกรด อัปเกรด เกรดเลย เกรด อัปเกรด เกรด โอเค ปล้น ปล้น นี่แหละ นี่พัง พัง พังตู้ เอ ที เอ็ม เอาพังไม่ได้ละ มาปล้นบ้าน ฉันมาปล้นบ้าน นี่แหละ นี่ นี่ อดโดนสตันอีกแล้ว ลูกน้องช่วยฟาร์มหน่อยดี ช่วยฉันฟาร์มหน่อย อย่าอืด อย่าอืดยืดยาดไปหน่อยเลยนะ เราจะปล้นเอาให้หมดเลยทุกคน ปล้นเอาให้หมดเลย เราจะปล้นเอาให้หมดเลยทุกคน ไม่ให้เหลือแม้แต่สักชิ้นเดียว ยังสามารถเก็บได้ ไม่ให้เหลือ เราจะเอาไม่ให้เหลือเลย อ่า รีบปล้น รีบปล้น รีบปล้นทุกคน รีบปล้น ชีพ นี่ เหลือแค่แว่นตา รีบเก็บเร็ว โจรน้อย โอเค โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค โอ้โห เก็บไม่ทันทุกคน เก็บไม่ทัน โอ้ บ้านหลังนี้ต้องรอเวลา ไม่เป็นไร เรารอไม่ได้ เรารอไม่ได้อยู่แล้ว ชึบ โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ย ถ้าพลาดเกินสามครั้งเหรอ นี่ไง นี่แน่ รีบปล้น รีบปล้น รีบปล้นของเร็ว เอาทีวีก่อนเลย ทีวีมันดีเกินไปนะครับ ทีวีมันดีเกินไป เอากล้องด้วย โอ้ชึบ ฮึบ แล้วก็เอา อ๋อ กระเป๋าเต็มแล้ว กระเป๋าเต็มแล้ว ไปก่อน ไปดีกว่า ไปดีกว่า เราจะเอาไปขายกัน เราจะเอาไปขาย นี่เรามาถึงละ ขายเลย โอ้โห ได้หมื่นเจ็ดเลยเหรอ โอ้โห มันทำไมดีจังเลยอะทุกคน เอาต้องบวกอันนี้ไหม บวกอะไรดีทุกคน นี่บวกความเร็วในการเก็บ ชิบ เงินหมดอย่างเร็วเลยทุกคน ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอครับ